เมื่อ 2,300 ปีก่อน เคยมีห้องสมุดที่รวมความรู้ของทั้งโลกไว้ในที่เดียว ที่เมืองอเล็กซานเดรีย ประเทศอียิปต์ ชาวกรีกสร้างห้องสมุดยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น ว่ากันว่ามีหนังสือมากกว่า 400,000 ม้วน รวมทั้งปรัชญา ดาราศาสตร์ การแพทย์ และคัมภีร์โบราณจากทั่วโลก แต่ความรู้เหล่านั้นถูกเผาทำลายจากสงครามและไฟไหม้หลายครั้ง ไม่ว่าจะโดยชาวโรมัน ชาวคริสต์ หรือแม้แต่การเมืองของอียิปต์เอง การเผาห้องสมุดอเล็กซานเดรียจึงไม่ใช่แค่การทำลายอาคาร แต่มันคือการทำลายสมองของมนุษยชาติ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าความรู้เหล่านั้นยังอยู่กับเรา โลกทุกวันนี้อาจล้ำหน้ากว่านี้นับร้อยปี และนี่คือ ห้องสมุดที่ถูกลืม แต่ไม่ควรถูกลืม เรื่องราวในวันนี้คืออีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่คนลืม ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวของโลกใบนี้ กดติดตาม 75 วิ รู้เรื่อง